ขึ้นอย่างนั้นก็โอ้โห
ท่วม
ถ้าขึ้นสูงกว่าเดิมก็โอ้โหไม่ ติดติดทีมชาติ
มัน แต่
สวัสดีครับโอ้หนุ่มบุรีรัมย์ว่ะ
แต่แต่มันไม่ได้เตะข้างไงมันเลยมันเลยสูง
อ๋อ
ศูนย์ศูนย์
เออให้ไล่อยู่เนี่ยเขาไล่อยู่เนี่ย ว่าไล่นี่เขาก็ไล่พูด
เป็นตรงครับ
โอ้ย เอาแล้วครับ
ขอขอแจ้งกำหนดการคู่ต่อไปใหม่นะครับ
อะไรนะชาสุรินทร์บ่
เป็นอาจารย์มนตรีกับวุฒินะครับพบกับ
นะ
พี่เบิร์ดแล้วก็เสียหน่อยนะครับ
ชายังก่อน ชาสุรินทร์ตั้มนักโอ้ตั้มนักมวย
สองครับ ศูนย์ ศูนย์
เอาแล้วครับ ว่าไงตั้มนักมวย ลากเข้ามาตั้มนักมวยตีหัวโอ้โห ออกครับ
สุรินทร์ได้แต้ม
เจ้าตั้มนักมวยครับโอ้โห เอาแล้วครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมเอาแล้วครับสนามแตกแน่นอนครับคู่นี้ครับเจ้าชาสุรินทร์ครับฝั่งทางนี้นะครับเสื้อขาวฝั่งนู้นตั้มนักมวยครับ เจ้าถิ่นก็ได้ครับ ตั้มบุรีรัมย์
สองครับแต้มหนึ่งศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์ โอ้แต่หน้าขวาโอ้โหออกครับเจ้าชาสุรินทร์นะครับ
ออกเป็นตรงครับ ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ต่อหนึ่งครับ ตั้มนักมวยตัดหน้าซ้ายว่าไงชาสุรินทร์ลากเข้าไป ว่าไงครับเป็นแต้มหรือเปล่าตั้มนักมวยปักเข้าให้อ้าวติดเกี่ยว โอ้โห ติดเกี่ยวเฉยครับโอ้โห ไม่อยากจะเชื่อครับ ตั้มนักมวยคิดว่าเป็นแต้มแล้วครับเมื่อกี้ครับ โอ้โห
สองครับแต้มหนึ่งศูนย์
เออ โอ้โหเอาแล้วครับขายนอกครับ ตัดเข้ากลางว่าไงตั้มนักมวย โอ้โหหยอดครับ
ครับ
ตั้มนักมวยครับอืม
กีฬานะครับ
เอาแล้วครับ
ทุกคนห้ามเข้ามาในกรอบสีเขียวนะครับ
เจ้าตั้มนัก เจ้าตั้มนักมวยครับ โอ้โห
สองครับศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ต่อหนึ่งครับ ตัดหน้าซ้ายว่าไง เจ้าชาสุรินทร์กระทืบเอา โอ้ย โอ้ยติดเกี่ยวไงชาสุรินทร์ โอ้โห
เปลี่ยนส่ง
ชาสุรินทร์ครับ ยังแก้ไขได้ครับดาบสองครับโอ้โหราคาดีเหลือเกินครับคู่นี้ครับ ราคามาเต็มครับคู่นี้ครับ ชาสุรินทร์ครับ
หนึ่งศูนย์
อ้าวตัดหน้าซ้ายอ้าว
เก้า
ตั้ม นักมวยแตกครับเอาละครับโอ้โห เอาละครับเอาละครับ โอ้มันเหลือเกินครับคู่นี้ครับ โอ้โห ต่อยมวยพร้อมเตะตะกร้อพร้อม เอฟ ซี ครับโอ้สุดยอดครับตั้มนักมวยฮะ โอ้ราคาดีเหลือเกินครับคู่นี้ครับ นะครับ ราคามีให้โอ้โหไม่อั้นครับขานอกท่วมครับ
พร้อมครับ สองศูนย์
สองต่อศูนย์ครับ ตัดหน้าซ้ายมาไงโอ้
ออก
ลูกออกครับ
ส่งครับ ศูนย์ สอง
ศูนย์ต่อสองครับ ตำนักมวยว่าไง ตัดเข้ากลางว่าไง ชาสุรินทร์อ้าว
จบส่ง
โอ้โหปาดดีจริงๆครับเจ้าชาสุรินทร์ครับ เอาแล้วครับคู่นี้นอกในท่วมครับ นะครับ โอ้นอกในท่วมครับคู่นี้ครับ ต้องบอกว่าเต็มสนามครับท่วมเลยครับ
สองศูนย์
สองต่อศูนย์ครับ เอาแล้วครับเจ้าตั้มนักมวยลากเข้ามา โอ้หยอดโอ้โหหยอดดีครับ
เป็นส่งครับ
โอ้โห
ศูนย์สอง
ศูนย์ต่อสองครับ หน้าซ้ายว่าไงชาสุรินทร์ลากเข้าไป ปาดโอ้โห
เป็นส่ง
ปาดดีเหลือเกินครับเจ้าชาสุรินทร์ครับโอ้โหนะครับ เหนียวแล้วก็ ลูกทำนี่ดีนะครับก็บอกว่ามีดีคนละอย่างครับกับตั้มนักมวยครับ นะครับตั้มดึงราคานะครับก็ว่ากันไปแล้วครับ
พร้อมครับ สองศูนย์
สองต่อศูนย์ครับ ชาสุรินทร์ตัดหน้าซ้าย ตั้มนักมวยลากเข้ามา โอ้โห
เป็นทรง
โอ้โหโหตั้มนักมวยครับ
ศูนย์สอง
ศูนย์ต่อสองครับ ตั้มนักมวยตัดหน้าซ้ายเอาชาสุรินทร์ลากเข้าไป อ้าว
ได้แต้ม
ออกครับมาแล้วครับตั้มนักมวยครับ ตั้มนักมวยมาแล้วครับเอาแล้วครับตามมาแล้วครับหนึ่งต่อสองแล้วครับ สกอร์ครับ
หนึ่งสอง
หนึ่งต่อสองครับตั้มนักมวยว่าไง ตัดหน้าซ้ายอ้าวเจ้าชาสุรินทร์ลากเข้าไป ตัวโอ้ โอ้โห
ได้แต้มครับ
เอาเลยครับถอดเสื้อเลยครับเจ้าตั้มสุรินทร์ครับเออไม่ใช่เจ้าตั้มนักมวยนะโอ้โทษทีครับ ตั้มนักมวยครับตั้มบุรีรัมย์ครับ เอาเลยครับสกอร์แต้มเท่าครับสองต่อสองครับเอาชาสุรินทร์ครับ เอาแล้วครับ ติวเข้มแล้วครับ สกอร์แต้มเข้าครับสองต่อสองครับ
สองครับแต้มสองเท่า
สองเท่าครับ สวัสดีครับ พี่ชาบครับสวัสดีครับ
เปลี่ยนส่ง
นะครับสวัสดีทุกท่านนะฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับ เอาแล้วครับผู้นี้นอกในท่วมครับ เอาแล้วครับ
เท่า
สองเท่าครับ โอ้ตาหน้าซ้ายว่าไงตั้ม นักมวยอ้าวไม่ข้ามครับ
สุรินทร์ได้แต้ม
เอาแล้วครับชาสุรินทร์ขึ้นนำอีกครั้งครับสามต่อสองแล้วครับ ชาสุรินทร์นะครับ นอกในท่วมกับคู่นี้ครับตั้มนักมวยบุรีรัมย์นะครับ ชาสุรินทร์ครับ
คู่นี้นะครับแข่งขันสิบสามแต้มไม่มีเดียวนะครับ
สิบสามแต้มไม่มีดิวนะครับ
ชาสุรินทร์พบกับ
หกสิบเจ็ดท่านชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณก๊อตนะครับ
ตั้มจอมห้วยแถลงโคราชนะครับ
สวัสดีคุณแบงค์ครับ
พร้อมครับ แต้มสามสอง
สามต่อสองครับ ชาสุรินทร์อ้าวตำนักมวยมีหลอกอะ <laughs> มีหลอกให้เห็นด้วยนะครับ
เปลี่ยนส่งครับ
น่าจะเกมสิบสอง
สองสาม
โอ้หลอกครับอ้าวโอ้ชาสุรินทร์ยังทันครับปาดเป็นโอ้ยตั้มครับตั้มนักมวยครับ
เปลี่ยนส่งครับ
โอ้นะครับ เอาแล้วครับ มีมาเสมอเสิร์ฟครับ
สามสอง
สามต่อสองครับ ตัดเข้าไปว่าไงตั้มนักมวยลากเข้ามา ไอ้หัวโอ้โห ตั้มนักมวย
เปลี่ยนส่ง
โอ้ ตานักมวยเองก็เจ้าตั้มสุรินทร์นี่ได้ใหญ่ยาวนะ เข่านะครับ สูงยาวเข่าดีนะ
สองสาม
สูงยาวเข่าดีนะว่าไงครับ ตั้มนักมวยตัดมาว่าไง นักมวยสุรินทร์เจ้าชาอ้าว โอ้โหนักมวยเจอนักมวยครับ
เปลี่ยนส่ง
เจ้าชาสุรินทร์นี่น่าจะ ถ้าเป็นการต่อยมวยน่าจะเจาะล่างเอานะนะครับตั้มตั้มนักมวยเนี่ยตั้มตั้มบุรีรัมย์เนี่ยใหญ่เกินนะ ยาวนะต้องเจาะยางก่อนนะนะครับ เจาะยางโหลดเตี้ยนะนะครับ เพียรแล้วครับ
สองครับ สามสอง
นี่ครับขึ้นแล้ว ครับผมนะ เอมิลิสอ้าวอ้าวที่เกี่ยวโอ้ย โอ้ย
เปลี่ยนทรง
เจ้าชาชาสุรินทร์ โอ้ชานักมวย โอ้โหจังหวะแรกนี่รับอย่างสวยครับจังหวะที่สองไปไหนไม่รู้นะ โอ้โหนะครับ
สองสาม
สองต่อสาม ว่าไงเจ้าตั้มนักมวยนักมวยบุรีรัมย์เจอนักมวยสุรินทร์ ตับเขาให้โอ้ย โอ้เจ้าตั้มครับ ลูกนี้นะครับ รับไม่ได้ครับหนักเหลือเกินครับลูกปาดครับ
สามสอง
สามต่อสองครับ ตัดหน้าขวาว่าไงโอ้ยตั้มนักมวยมีดิ้น โอ้โห
ส่งครับ
โอ้ตั้มนักมวยครับ โอ้มีดิ้นแต่ความเร็วยังใช้ได้ครับ เอาละครับ
สองสาม
ว่าไงนักมวยบุรีรัมย์ นักมวยบุรีรัมย์ตัดหน้าซ้ายนักมวยสุรินทร์ ลากเข้าไป ซันแบ็กโอ้ เอาแล้วครับเจ้าตั้มนักมวยครับตั้มนักมวยบุรีรัมย์มาแล้วครับ
ตั้มจากก็ได้แต้มครับ
สวัสดีครับแอดสวัสดีครับพี่ที่วาวันพลทองนะครับสวัสดีนะครับฝากไลค์แชร์ด้วยนะฮะสวัสดีพี่คุณเบิร์ตนะครับคุณเบิร์ตซอยตันนะครับ ฝากไลค์แชร์ด้วยนะครับ ทุกไลค์ทุกแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะครับ นะครับ
สามเท่า
สามเท่าครับคู่นี้นี่ นอกในท่วมครับ ว่าไง ชาสุรินทร์อ๋อเป็นแก้มหรือเปล่าตั้มนักมวย โอ้ย โอ้ ยังแก้ตัวได้ครับ
เปลี่ยนทรง
เจ้าชาสุรินทร์ครับ โอ้ตั้มนักมวยทำไม่สำเร็จครับลูกนี้ครับ โอ้ละครับเอาละครับคู่นี้ครับ
ดูนะครับสิบสามแต้มในมือเดียวนะครับ เดี๋ยวจะให้โอกาส การแต้มแต้มตามนะครับก็จะเปลี่ยนแดนหรือไม่นะครับ พร้อมครับสามเท่า
สามเท่าครับ ตัดเข้าหน้าขวาตั้มนักมวยบุรีรัมย์โอ้โห
เปลี่ยนทรงครับ
มาเข้าให้ครับเจ้าตั้มครับ เอาละครับ โอ้โห นักมวยเจอนักมวยครับ <laughs> โหดเหลือเกินครับคู่นี้
สามเท่า
สามเท่า อ่าไงครับสกอร์แต้มเท่า โอ้เจ้าชาสุริน โอ้ชาสุรินครับบาดดีเหลือเกินครับ ราคาอยู่ที่เสมอเสิร์ฟครับ ตอนนี้นะครับ
นะครับ สามเท่า
สามเท่าครับ ตั้มนักมวยอ้าวติดเกี่ยวชาสุรินทร์เป็นแต้มหรือเปล่า อ้าวโห มาแล้วครับเจ้าชาสุรินทร์ครับ โอ้โหเยี่ยมเลยครับป๋ามนูนทรัพย์บอกเยี่ยมครับ โอ้ย เอาจนได้ครับ เอาแล้วครับคู่นี้ครับมันแน่นอนครับเก้าสิบเอ็ดท่านชมครับฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับ
ผมครับ สี่สาม
สี่ต่อสามครับ ชาอ้าวว่าไงตั้มนักมวย บักเข้าให้อ้าวโอ้ย หลงทางครับ จะออกหน้าซ้ายครับแต่ว่าเจ้าตั้มสุรินทร์เองมองออกหน้าขวาของเจ้า ชาสุรินทร์เนี่ย
สามสี่
ตั้มนักมวยนะครับ สามต่อสี่ ปาดหน้าซ้าย ชาสุรินทร์ โอ้ปาดหน้าซ้ายเจ้าตั้มครับ
เปลี่ยนทรง
โอ้ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ โอ้ สุดๆครับ วันนี้นี่โอ้สนามคึกคืนครับเพียบนะครับ อุ้ย
สี่สาม
สี่ต่อสามครับ
ดีสุรินทร์ได้แต้ม
อุ้ยไอ้ไอ้นั่นตัวไหนโอ้
ห้าสาม
ห้าต่อสามครับ เอาเลยครับตัดหน้าซ้ายมาแล้ว
สุรินทร์
โอ้โหเจ้าตั้มนักมวยครับ โอ้ตั้มนักมวยครับเป็นอะไรไปหรือเปล่าครับโอ้โหนะครับเจอ ลูกนี้เข้าไปครับตัดหยอดหน้าซ้ายครับปิ้นเลยครับโอ้โหนะครับ ฟอร์ดร้อยเอ็ดเตะยังครับน่าจะเป็นคู่ต่อไปนะครับ ปื้มจอนเตะกี่โมงครับ นี่แหละครับต้องรอชมเลยครับนี่ครับคู่ในรายการนะครับตอนนี้นะฮะ คู่ในรายการนะครับ โอ้โหนะครับต้องบอกว่านักมวยสู้กับนักมวยแล้วครับคู่นี้นะ โอ้สุดๆนะครับ
พร้อมครับ หกสาม
หกต่อสามครับ ตัดอ้างไงเอา ยกเข้ามา เอาเฮ้ยเอา โอ้ ตามนักมวยว่าไง ลากเข้ามา ดาบสองเอาไปตั้มหรือเปล่าชาสุรินทร์ เอาติดเกี่ยวจะตั้มนักมวยตั้มนักมวยว่าไง ตั้มนักมวยเอามงไปไหนครับเจ้าตั้มนักมวยครับโอ้โหออกง่ายๆครับลูกนี้ โอ
ตั้ม้ ขอเป็นแดงนะครับสิบแต้มตามนะครับ
เอมีเตะบ่ครับ พี่เอเตะไปแล้วนะครับแต่พี่เอไม่มีคู่ในรายการครับ
ขอสิบแต้มตามนะครับขอเป็นแดงนะครับ
นะครับ ฟอร์ดร้อยเอ็ดนะครับ มาแล้วครับคู่ต่อไปรอชมได้เลยนะฮะ เรนทวัฒน์สวัสดีครับ พี่ สวัสดีครับโอ้ยลืมว่าใครโอ้ยดูอยู่เมื่อกี้ โอ้ ครับผมครับ ไม่มาไลฟ์อะพี่ ไลฟ์หน่อยไลฟ์หน่อย ครับป่าโยงฝั่งนู้นป่าโยง ก็เป็ดขุนโจรครับ อันนี้ของอ่าแยกมาจากแฟนตะกร้อ อ่าช่องแฟนตะกร้อ ใช่ แฟนตะกร้อแฟนตะกร้อ ใช่ครับ
พร้อมนะครับ แต้ม เจ็ดสาม
เจ็ดต่อสามครับอ้าวเจ้าชาสุริน ชาสุรินนี่ เป็นนักมวยเหมือนกันนะครับ เจ้าตั้มนักมวย ว่าไง ชานักมวยโอ้ย
สุรินทร์ได้แต้ม
โอ้โห ใช่ครับต่อยมวยไม่ได้เงินนะ นะครับช่วงนี้นะครับโควิดนะครับ โอ้โหนะครับ เตะตะกร้อนี่ น่าจะได้เสียกันเยอะนะครับ นะครับ ต่อยมวยไม่ อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวได้ครับวันที่ห้าวันที่ห้า วันที่ห้า วัน ไปโคราชโคราช ได้ก็จะไปก็คุยกันแล้วไงกับปื้มนะ พี่ก็จะ ไปพี่จะทำทำเสื้ออยู่
แปดสาม
นี่นี่นี่ จะเข้าโอ้ยเจ้าตั้มนักมวย
ส่ง
โอ้โหนะครับ เจ้าตัวเองพลาดเยอะครับตั้มนักมวยครับนะครับ นะครับต้อง ต้องคุมเกมให้อยู่เลยครับตั้มนักมวยครับ นะครับ อย่าง เจ้าชากันนี่ก็นักมวยเหมือนกันนะครับ ความแข็งแรงไม่ต่างกันนะครับ นะครับติดตามครับขอบคุณมากครับนะครับ เอาละครับ
นะครับ สามแปด
สามต่อแปดครับตั้มนักมวย ตัดหน้าขวาของเจ้าชาสุรินชาสุรินลากมาโอ้ยโอ้เสียแต้มง่ายจริงๆครับเจ้าชาสุรินตรงนี้
ได้แต้ม
นะครับ นะครับ เอาละครับ ขานอกท่วมครับนะครับคู่นี้นะครับนักมวยเจอนักมวยความแข็งแรงนี่ไม่ต้องห่วงครับ
สี่แปด
สี่ต่อแปดโอ้นะครับ ตัดหน้าซ้ายของเจ้าชาสุรินลากเข้ามา ฮึบโอ้โหเหลี่ยมดีเหลือเกินครับชาสุริน
เรียนส่งครับ
นะครับ ต้องบอกว่าถ้าคู่นี้น้ำหนักได้กันต่อยมวยกันได้อีกเลยครับ นะครับ ข้างในเตะตะกร้อข้างนอกโอ้โหถ้าเปรียบน้ำหนักได้กันโอ้โหนะครับต่อยมวยได้อีกเลยนะครับ <laughs> นะครับนักมวยทั้งคู่นะครับคู่นี้ <laughs> นะครับ ได้มวยหมัด <laughs> ฝั่งทางนู้นต้องต้องเจาะยางก่อนพี่ว่าทางนี้สูงเหลือเกิน
แปดสี่
<laughs> แปดต่อสี่ โอ้โห
สี่สุรินทร์ได้แต้ม
โอ้โห โอ้ยเสิร์ฟดีเหลือเกินครับเจ้าชาสุรินทร์ครับ อืมตั้มนักมวยได้แค่มองนะ เมื่อกี้เสิร์ฟดีมากเลยครับเสิร์ฟตัดตัดหน้าขวาของเจ้า ตั้มนักมวยนะครับ ไม่มีสิทธิ์รับเลยครับเมื่อกี้นะฮะ เอาละครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ
เก้าสี่
เก้าต่อสี่ ตัดหน้าซ้ายของตั้มนักมวยตั้มนักมวยลากเข้าไป ปักเข้าให้โอ้โห
เปลี่ยนส่ง
ยังอยู่ครับโอ้โหเจ้าตัวเองเสียดายนะ นะครับ เจ้าตัวเองเสียดายมากครับ
สี่เก้า
สี่ต่อเก้า ตัดหน้าขวาอ้าวออกครับลูกนี้ครับ
ออกเปลี่ยนส่งครับ
ออกเยอะครับตั้มนักมวย นะครับ
เก้าสี่
เก้าต่อสี่ครับ ตัดหน้าซ้ายของตั้มนักมวย ตั้มนักมวยลากเข้าไปตีหัวอ้าว โอ้โห
เปลี่ยนส่งครับ
เกือบครับลูกนี้ โอ้ ชาสุรินนะครับ เป็นต่อสองหนึ่งบอกครับ
สี่เก้า
<laughs> นะครับใช่ครับใช่ครับ อ้าวชาสุรินลากเข้ามาปาด เอ้าเป็นแต้มหรือเปล่าทำนักมวย ส้มหล่นไหมโอ้
ต่อครับ
เอาแล้วครับ
พี่นัท พี่นัทเปิดกล้องหน่อยพี่
โอ้ต้องขอ challenge เลยครับเจ้าตั้มนักมวยครับ ขอ challenge เลยทางสนามเรามี challenge นะขุนจนมวยป่าอารีนานะครับสนามเสียนกนะครับ นะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับ
ได้แต้ม
โอ้โหเรียบร้อยครับ เอาละครับกลับมา replay ดูกล้องนะครับ สรุปแล้วว่า ลูกออกนะครับ
สิบ สี่
สิบต่อสี่ว่าไงตั้มนักมวยบุรีรัมย์ว่าไงนักมวยบุรีรัมย์ ตีหัวเอาติดนักมวยสุรินทร์เป็นแต้มไหม ชาโอ้โหเป็นแต้มครับ
ได้แต้ม
เอาละครับ สิบเอ็ดต่อสี่แล้วครับ เอาละครับ เอาละครับลอยตัวแล้วครับนักมวยสุรินทร์ครับ
ตัวต่อไปนะครับขอให้เตรียมพร้อมเลยนะครับ
ขากล้องพวกนี้เท่าไหร่ อ๋อ อืม
พร้อมครับ
อ๋อเนี่ยเหรอ
สิบเอ็ด สี่
ป้าไงโอ้ ตั้มนักมวยปักเข้าให้เอ้า
เตรียมส่งครับ
โอ้ยังล็อกได้ครับตั้มนักมวยครับ <laughs> เออ
สี่สิบเอ็ด
สี่ต่อสิบเอ็ด ตัดหน้าซ้ายว่าไง โอ้ยโอ้เหลี่ยมครับ
เตรียมส่ง
เหลี่ยมเจ้าชาสุรินทร์ครับ เอาแล้วครับ
สิบเอ็ดสี่
สิบเอ็ดต่อสี่ครับ ตัดหน้าซ้ายว่าไงตามนักมวย ลากเข้าไป โอ้โหลูกนี้ยอดหยอดดีเหลือเกินครับ ตามนักมวยครับ
สี่สิบเอ็ด
สี่ต่อสิบเอ็ดครับ ตัดหน้าซ้ายว่าไงชาสุรินทร์ โอ้โห โอ้ยมาแล้วครับ
ได้แต้ม
ตามนักมวยครับ ไล่มาห่างครับ ห้าต่อสิบเอ็ดแล้วครับ
ห้าสิบเอ็ด
ห้าต่อสิบเอ็ด ตัดหน้าซ้าย ชาสุรินทร์ ตีหัวว่าไงตั้มนักมวย ปาด โอ้
แต้ม
มาแล้วครับ ตั้มนักมวยตามมาห่างแล้วครับ
หกสิบเอ็ด
หกต่อสิบเอ็ด อ้าว ไม่ข้ามแล้วครับ เอาละครับจะเกมไม่เกมกับต้องชมกับ เจ้าชาสุรินทร์ครับ
สิบเอ็ดหก
สิบเอ็ดต่อหก ตัดหน้าซ้ายตั้มนักมวยโอ้
ได้แต้ม
โอ้โห โอ้ ไปแล้วครับแต้มครับแต้มเดียวเกมครับสิบสองต่อ น่าจะเป็นหกนะนะครับ สองต่อหกแล้วครับ
แต้มเดียวเกมนะครับ
แต้มเดียวเกมครับ
สิบสองหก
สิบสองต่อหกครับ ตัดหน้าซ้ายโอ้โห
ออกเปลี่ยนส่งครับ
ออกครับชาสุรินทร์
หกสิบสอง
หกต่อสิบสองครับ ตัดหน้าซ้ายว่าไง ยกมา โอ้โห ชาสุรินทร์ หนักเหลือเกินครับ เกมไม่เกมครับ
ผมนะครับสิบสองหก
สิบสองต่อหกครับ โอ้ตนาซ้ายว่าไง ทำนักมวย โอ้ออกครับลูกนี้
ออกสุรินทร์ได้แต้มสิบ้สามหกเกมขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับ
โอ เกมครับเจ้าชาสุรินทร์ชนะเจ้าตั้ม นะครับนักมวยไปนะครับโอ้โหสกอร์ สิบสามต่อหกแต้มครับ